สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมานวด ให้กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนบนผิวหน้านะคะ ด้วย คลีนซิ่ง ของ อีฟ นะคะ เป็นตัวทำความสะอาดผิวหน้านะคะ จะมีส่วนผสมของน้ำมันเนาะ เราก็จะใช้นวดตามจุดต่างๆของผิวหน้านะคะ เพื่อให้เลือด ไหลเวียนนะคะ นี่ปั๊มเข้าไปนะคะ เป็นหัวปั๊มเนาะ เทใส่ฝ่ามือนะคะ เราก็จะวนให้ทั่วบริเวณใบหน้านะคะ หลังจากนั้นก็นวดไปที่ฝ่ามือนะคะ ให้มือเนี่ยรู้สึกมี ความอุ่นๆนะคะ หลังจากนั้นก็ คลีนไปที่บริเวณผิวหน้า นะคะ เราจะพยายามลูบไล้ให้ทั่วบริเวณใบหน้าเพื่อดึงคราบสิ่งสกปรกออกมานะคะ แล้วก็นวดวนเบาๆนะคะ ใครที่มี สิวอุดตันนะคะ สิวไขมัน สิวผดนะคะ ก็พยายามนวดวนๆๆนะคะ ให้ตัวคลีนซิ่งดึงพวกสิ่งสกปรกให้หลุดออกมานะคะ จะเป็นการ นวดผ่อนคลายนะคะ เพื่อให้ต่อมน้ำเหลืองทำงานด้วยนะคะ ศาสตร์นี้จะเป็นศาสตร์การนวดหน้านะคะ แต่เราจะมาใช้กับ คลีนซิ่ง ของ อีฟ นะคะ เพราะว่า จะเป็นอะไรที่ผ่อนคลายสบายหน้ามากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สำลีนะคะ ในการเช็ดทำความสะอาด นะคะ พยายามเช็ดไปทางเดียวกันนะคะ ไม่เช็ดย้อนกลับไปกลับมานะ เมื่อรู้สึกสกปรกนะคะ ให้รีบเปลี่ยนสำลีเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัว เจลล้างหน้าเจจูนะคะ ในการทำความสะอาดผิวหน้า ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ถูไปให้เกิดฟองนะคะ นวดวนๆคลึงๆเหมือนเดิมนะคะ ตบยกกระชับผิวหน้านะคะ ข้างละ 10 ที พอรู้สึกว่าสะอาดแล้วนะคะ อันนี้เป็นการ รูปสไลด์ข้างผิวหน้านะคะ ศาสตร์นวดหน้านี่มีอะไรอีกเยอะเลยค่ะ ที่ต้อง เรียนรู้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้สำลีชุบน้ำเนาะ หมาดๆนะคะ เช็ดทำความสะอาด จะรู้สึกเบาสบายหน้าเลยค่ะ ลูกค้าหลับแล้วใช่ไหมคะ <laughs> กล้องเอียงแล้วค่ะ เป็นไงคะ ผิวหน้าดูสว่างขึ้นเลยนะคะ เวลาเช็ดย้อนรูขุมขนนะคะ เป็นไงคะ เบาสบายไหมคะ นี่ เดี๋ยวหลังจากการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จนะคะ เราจะมาสอบถามความพึงพอใจนะคะ โอเค เป็นไงบ้างคะ
มันตื่นมาพบโลกใหม่
สดชื่นมากๆใช่ไหมคะ แลดูผิวสว่างออกเลยนะคะ
ใช่ครับ
จากเมื่อสักครู่ที่แบบ รู้สึกผิวแบบ หมองนะคะ ตอนนี้แบบเผยผิวออกเนาะ ไม่ใช่เพราะ cleansing เข้าไป ดึงพวกคราบสิ่งสกปรก คราบขี้ไคล คราบฝุ่น คราบพวกนี้นะคะ ออกมาเนาะ หน้าสว่างขึ้นเลย โอเค ขอฝากไว้ด้วยนะคะ cleansing ของ Eve นะคะ กับเจลล้างหน้าเจจูนะคะ เซตนี้เลย ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าของ Eve นะคะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย